สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเดินอีกนะคะ เดินเดินเนี่ยมันเพลินมากเลยนะคะ ทุกคนดู พี่พาเดินมาพี่พาก็ มาเห็นดอกไม้สวยๆนะคะ ดู โอ้ดูสิ very beautiful นี่ดอกไม้ของชาวบ้านเขานะคะเนี่ย โอ้ยสวยมากเลยค่ะ
They can't see.
นั่นอีกนะคะ
Mum, they can't see.
They can't see บ่
They can't see the roses.
Can why?
Oh wait, oh, in the back camera.
Yeah. บางบ้านนะคะ เพื่อนๆดูนะ บางบ้านที่เขาไม่สนใจ ที่จะดูแลบ้านเขาดูนะคะสนะมีสถานที่เยอะแยะพี่พานเสียดายเสียดายนะคะเสียดายแทนเขาดูสิคะปล่อยให้รกเป็น jungle เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยดูสิไม่ดูอะไรเลยนะคะ เจ้าของเก่าคงจะเคยดูแลดีนะคะ แต่เจ้านี้ เสียงที่เราเดินผ่านนะคะ เสียงเป็นโรงเรียนนะคะ เป็นอนุบาล ดอกไม้นะคะ น้องร้อนมากเลยนะคะ You want to stop somewhere to make your energy back? Are you okay? You look very tired. นี่นะคะคือบ้านช่องของเขานะคะ ตรงนี้เป็น area ที่เคยถือว่าแย่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านหลวง แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ยึดกลับคืนมา เอาคืนมาแล้วก็มาเอามาแล้วก็มาเดินมาทำเป็นบ้านรุ่นใหม่นะคะทำแบบสไตล์ทันสมัยขึ้นมาแล้วก็ แต่ก็พี่พาก็ว่าก็เพื่อนๆดูสิคะ ก็ยังไม่ค่อยสะอาด เพื่อนๆดูนะคะ You okay, darling? Oh dear. My little girl too tired. น้องนิกกี้เหนื่อยมากเลยค่ะเหนื่อย เพราะว่ามันแดดมันแรงค่ะ นี่แดดแค่9 โมงเช้านะคะทุกคน Only 9 o'clock นี่ It's hot. I think later we gonna be hot, super hot, more than this. รถเก็บขยะนะคะ นั่นคือรถเก็บขยะนะคะทุกคน ก็ ทั้ง area 111นี่แถว ของบ้านพี่พาเนี่ยจะเป็น วันพฤหัสนะคะ ของทางนี้จะเป็นวันจันทร์นะคะ ก็ โอเค darling, if we have some tree, mommy stop, let you have a break, okay? บาง area ก็น่าอยู่นะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านก็จะดูแล เป็นอย่างดีนะคะ บาง area ก็แย่งกัน แย่งกันไม่ดูแลนะคะ พี่พาเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ พี่พาก็จะไปโผล่ที่ park ใกล้บ้านอีก park หนึ่งนะคะ Shall we go to sit on over there for a bit to keep you? You still young, you tired, you know, mommy own อ่ะ Mommy up. Mommy even tired more than you, baby. โอเคนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นิกกี้ Want to say bye bye to our friend, darling? <laughs>